ป๋าแหงมสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณน้องแตงกวา สวัสดีครับพบกับผมป๋าแหงมและทีมงานที่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย ตอนนี้ผมมาจู่โจมที่จังหวัดชลบุรีครับ
Okay.
ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานสามชลบุรีนายอารีไกรนราเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานเปิดการแข่งขันทักษะฝีมือแรงงานสาขาระบบอัตโนมัติและหุ่นยนต์ครั้งที่สาม MARA Skill Competition สองพันยี่สิบสาม โดยมีผู้เข้าแข่งขันเป็นนักศึกษาอยู่ในวิทยาลัยอาชีวศึกษาเขต อี อี ซี เช่น อี เทค เทคนิคชลบุรี เทคนิคระยอง เทคนิคฉะเชิงเทรา เทคโนโลยี ไอ อาร์ ซี พี ประมาณ หนึ่งร้อยห้า คน ร่วมแข่งขันใน หก สาขาที่เกี่ยวกับระบบอัตโนมัติและหุ่นยนต์อุตสาหกรรมครับ
ถ้าเขาผ่านตรงเนี้ยเขาก็ได้ไปแข่งระดับภาคระดับประเทศแล้วก็ระดับอาเซียนแล้วก็ระดับโลกนี่แข่งขันแต่ละครั้งเนี่ยเขาจะได้ความรู้เพิ่ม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 ขึ้นเรื่อยได้ประสมประสบการณ์ถ้าเขาจบตรงนี้เสร็จเขาเป็นอาจารย์สอนก็ได้เขาไปตั้งบริษัทเองก็ได้
พร้อมกันนี้นะครับได้รับมอบห้องอบรมอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะจากบริษัท Analog Devices ประเทศไทยและบริษัท เอช โอ เอ็น Precision ไต้หวันมอบอุปกรณ์การฝึกอบรมมูลค่ากว่า เจ็ด ล้านบาท ส่งเสริมการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยและ อี อี ซี ด้วยแรงงานคุณภาพครับ วัดเขาวงพระจันทร์ตำบลห้วยโป่งอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีกำหนดจัดเทศกาลนมัสการรอยพระพุทธบาทเขาวงพระจันทร์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มสัปดาห์หน้านี้นะครับวันที่ สิบ ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักท่องเที่ยวสามารถขึ้นเขาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บันได สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้น ระยะทางประมาณ หนึ่ง กิโลกับอีก เจ็ดร้อย เมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงฟิตร่างกายให้พร้อมเตรียมพิชิตเขาวงพระจันทร์พิสูจน์ศรัทธาและรักแท้นะครับ
Okay.
แรงงานที่ไม่มีวุฒิสามารถสอบเทียบโอนหน่วยกิตได้แล้วครับเป็นความร่วมมือระหว่างนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและคุณสุภมาศอิสระภักดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมได้ทำ เอ็ม โอ ยู กับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลเก้าแห่งและมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เปิดโอกาสให้แรงงานที่ไม่ได้เรียนในระบบแต่มีความรู้ทักษะและประสบการณ์เข้าทดสอบเทียบโอนสะสมหน่วยกิตในระบบธนาคารหน่วยกิตเครดิตแบงก์เพื่อปรับวุฒิการศึกษาในระดับปริญญาตรีครับ ที่สถานทดสอบฝีมือแรงงาน เค ที ซี ลำลูกกา คลองสี่ จังหวัดปทุมธานี นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานมอบประกาศนียบัตรให้แก่แรงงานไทยที่ผ่านการฝึกอบรมและทดสอบฝีมือเพื่อคนหางาน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน พร้อมเยี่ยมชมการฝึกอบรมสาขาช่างเชื่อม พลัสคอ สามจี ก่อนไปทำงานในอุตสาหกรรมอู่ต่อเรือประเทศเกาหลีใต้ครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็อาสาเจรจาเพื่อให้ทั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบ คนได้เดินทางไปทำงานที่ประเทศอิสราเอลให้เร็วที่สุดครับ
ซึ่งตัวผมเองก็รับภาระครับที่จะไปเจรจากับรัฐมนตรีต่างประเทศและท่านนายกรัฐมนตรีในส่วนที่อยู่ในพื้นที่สีเขียวว่าเราน่าจะส่งไปได้แล้วเพราะว่าเอกอัครทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยเขาแจ้งมาว่าถ้าเรายังไม่มีคำตอบเขาจะไปเอาคนงานจากประเทศอื่นในเอเชียใต้ซึ่งผมคิดว่าถ้าเราพลาดโอกาสก็เป็นที่น่าเสียดาย
ด้านคุณอรัญญาสกุลโกศลประธานสมาคมนายจ้างส่งเสริมแรงงานไทยบอกว่าภาครัฐภาคเอกชนร่วมมือกันเป้าหมายส่งแรงงานไทยไปต่างประเทศ หนึ่งแสนตำแหน่งในปีนี้ไม่ใช่เรื่องยากครับ
ปัจจุบันนี้มีแรงงานไทยไปทำงานต่างประเทศแสนกว่าคน ส่งเงินกลับบ้านเรานี่นะคะประมาณสองแสนล้านกว่า ทั่วโลกเขายินดีที่จะมาใช้คนไทยแน่นอนค่ะหนึ่งแสนตำแหน่งเนี่ยถ้าจับมือกับภาคสมาคมนะคะมีร้อยกว่าบริษัท ดิฉันอรัญญานะคะมั่นใจว่าภาคเอกชนสามารถสนับสนุนให้รัฐบาลไปนำโควต้าต่างประเทศหนึ่งแสนตำแหน่งได้แน่นอนค่ะ
ช่วงถามแรงตอบแรง แรงงานไทยที่ไปทำงานต่างประเทศคุณภาพชีวิตดีขึ้นแค่ไหนฟังคุณอรัญญาตอบครับ
จากที่หนูทำส่งแรงงานไปต่างประเทศลายเส้นหนูสามสิบสามปีหนูมั่นใจมากเลยสมัยก่อนเริ่มทำไต้หวันใหม่ๆนะคะเราอยู่บ้านกระต๊อบกันหลังคาจากพื้นชั้นหนึ่งเป็นปูนข้างบนเป็นไม้แต่ปัจจุบันนี้นะคะเป็นปูนทั้งสองชั้นเลยแล้วก็มีรถแล้วก็ส่งลูกเรียนจบปริญญาตรีปริญญาโทหลายท่านส่งเม็ดเงินกลับมาเนี่ยสิ่งที่ได้นะคะครอบครัวทั้งครอบครัวได้อยู่ดีกินดีลูกได้มีการศึกษาสูงๆค่ะ
ใช้ประสบการณ์เป็นประกันโอกาสของแรงงานไทยฝากความหวังไว้ที่รัฐบาลเอกชนน่ะเขาพร้อมจัดส่งทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับเจ้านายปูนปูนปูน